สวัสดีค่ะน้อง Ticha วันนี้น้อง Ticha มีอะไรมาโชว์คะ
นี่ นี่ค่ะนี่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 
ไหนมีอะไรบ้างของโปรดเลย
นี่ เมนเมเยอร์อันนี้
ขนมปัง
ขนมปังก็มีเมเยอร์ก็มี มาโพนี่ก็มีกุ้งกิ้งก็มี โค ล่า
โอวัลตินค่ะ
จริงค่ะ
ไหนตัวแรกที่น้อง Ticha จะแกะตัวไหนคะ
แต่ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คืออะไรคะน้อง Ticha
อันนี้คือไข่
ไข่อะไร
ไดโนเสาร์ค่ะ แต่ โอ้โหนี่
ไหนมีอะไรบ้าง
มีช้อนเอามาให้อ่ะ ไหน แตะดูหน่อยสิ หนูแตะอันนี้กันนะ มันมีของเล่นมาด้วยอ่ะแต่มี
อะไรนะ
โอ้โห
ว้าว
มีของเล่นน่ะ
ตัวอะไรอยู่ข้างในนะ มีอะไรบ้างอะไรเอ่ย
มีอันนี้ด้วย เขาบอกว่าอะไรนะ
อันนี้ต้องเป็นสติกเกอร์แน่ๆเลย
ไม่ใช่อันนี้ชี้ป้าย บอกว่า ม
มันีเป็นกระดาษแผ่นคำแนะนำว่ามีอะไรบ้างข้างใน
นี้
มันเป็นของที่ให้เราสะสมไง
อ๋อ
ไหนแกะหมดยัง
แต่ยังไม่หมด
เหลือตัวนี้หนึ่งอัน
แต่ที่ไหนขอประกอบหน่อยสิ
ประกอบเป็นหรือเปล่า
กอบเป็น นี่ใช่อะไร
เดี๋ยวคุณแม่ประกอบให้ไหนแกะอันต่อไปก่อน
อันต่อไป
ไหน ชึบ ว้าว
ขนมนี่
ขนมอะไรคุณแม่ขอดูหน่อย
นี่
คุณแม่ขอดูหน่อย
ก็มีแล้ว ก็มาเยี่ยมกันได้ เมื่อมา
หมดยังคะ
ยังไม่หมดยังใหญ่อีกค่ะ มีหมาคน อ๋อ ที่มาชิวของเล่นหนูให้ที่ชามาที่ขนมอ่ะ ที่ขนมมา
มันมีแต่แบบเป็น ครีมสีเขียวเขียว โอเคหมดยังคะ
ยังไม่
แกะเม็ดเลยคะ แกะตัวไหนอีก
เจ แต่อันนี้ก็ ก็มีหมาโพนี่ หากินให้
หนูจะกินให้หมดเลยเหรอคะ โอเค ว้าว ขอดูขนมมาโพนี่หน่อย อุ้ย หลุดไปแล้วไหนล่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อ่ะโอเค เดี๋ยวที่เหลือแล้วแกะรอบหน้าเนาะ
แม่บอกกับแม่
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ที่หนูไปซื้อขนมอีกเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน